สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นงเยาว์ เกษตรภิบาล ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเว้นระยะห่างทางสังคมกันนะคะ การเว้นระยะห่างทางสังคม หมายถึงการลดปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างตัวเรานะคะ กับบุคคลอื่นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อลดนะคะ โอกาสเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อ แล้วก็การแพร่กระจายเชื้อนะคะ ที่อาจจะติดต่อมาทางฝอยละออง หรือว่าทางการสัมผัส หนึ่งนะคะ เป็นการเว้นระยะห่างระหว่างตัวเราเองนะคะ กับคนที่มีอาการไอหรือจามนะคะ ให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการสัมผัสทางกายภาพ เช่นการจับมือ การกอด การจูบ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่วัฒนธรรมไทยเราเนี่ย เราทักทายกันด้วยการไหว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะลดการสัมผัสจากการจับมือลงได้นะคะ สาม คือการหลีกเลี่ยงการออกเดินทางออกไปนอกบ้านนะคะ หรือการใช้รถขนส่งสาธารณะนะคะ เช่นรถเมล์ รถแดงนะคะ เป็นต้นนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะไปอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลอื่นค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดนะคะ โดยไม่จำเป็นนะคะ เช่นตลาดสด ห้างสรรพสินค้า ตลาดนัดนะคะ หรือโรงพยาบาลเป็นต้นค่ะ ห้า รับประทานอาหารที่เป็นชุดนะคะ หรือเป็นสำรับสำหรับคนเดียวนะคะ หากต้องรับประทานอาหารร่วมกัน ควรจะต้องใช้ช้อนกลางนะคะ ส่วนบุคคล แล้วก็จะต้องนั่งห่างกันนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ระวังการใช้สิ่งของสาธารณะนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งของที่คนอื่นสัมผัสเช่นที่กดลิฟต์นะคะ ลูกบิดประตูนะคะ หรือว่าราวจับบันไดนะคะ เป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ การเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ก็คือการลดปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนอื่นนะคะ ถ้าจำเป็นเนี่ยให้รักษาระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่างเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของสาธารณะนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ไม่ยากนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะดูแลตนเองนะคะ แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อโรค COVID-19 นะคะ